รัฐบาลเตรียมแผนเศรษฐกิจก่อนยุบสภา กระตุ้นลงทุนและลดค่าครองชีพ เปิดตัวแผนเศรษฐกิจที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและลดค่าครองชีพ รัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลกำลังเตรียมแผนเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจและลดค่าครองชีพของประชาชน โดยมีหลักคิดนโยบายเศรษฐกิจที่ชื่อว่า กระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัว ซึ่งมุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นและกระจายไปทั่วทุกพื้นที่เพื่อสร้างกำลังเศรษฐกิจที่แข็งแรงและมีความสามารถในการเติบโตในระยะยาว แต่ที่น่าสนใจคือการยุบสภาก็อยู่ในตัวแผนนี้ด้วย นายอนุทินได้ส่งสัญญาอาจมีการยุบสภาในกรณีพรรคฝ่ายยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่เขาไม่ได้เปิดเผยว่าจะทำในเวลาไหน ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจจะทำได้ยังไง รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจเพื่อเตรียมประเด็นเสนอและเร่งผลักดันนโยบายเศรษฐกิจ ซึ่งมีการดำเนินการต่างๆ เช่น โครงการคนละครึ่ง พลัส ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน เที่ยวดีคืน ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพิ่มรายได้ให้กับภาคเอกชน เร่งเบิกจ่ายของรัฐบาล ช่วยเพิ่มการผลิตและการขายของภาคเอกชน โครงการตามสวัสดิการต่างๆ ช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับประชาชน นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสกล่าวว่า มาตรการเศรษฐกิจที่รัฐบาลดำเนินการจะช่วยให้เศรษฐกิจไตรมาสสี่ขยายตัวและพ้นจากการติดลมรวมถึงขยายตัวมากกว่าเดิม โดยไม่มีมาตรการเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้แค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ การลงทุนเพื่ออนาคต รัฐบาลมีแผนเพื่อเน้นการลงทุนเพื่ออนาคต โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะผลักดันเป็นปีแห่งการลงทุน ทั้งการลงทุนคน Reskill Upskill เพื่อเป็นการลงทุนทรัพยากรมนุษย์ครั้งใหญ่ และผลักดันลงทุนโครงการใหญ่ทั้งพลังงานสะอาด automation ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ยังมีการอัปเกรดการลงทุนเช่น Data Center และการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน พี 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 เพื่อให้เศรษฐกิจไปต่อได้ โครงการสำคัญที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรี โครงการ Thailand Fast Pass ปลดล็อกโครงการขนาดใหญ่ที่พร้อมลงทุนมีโครงการมากกว่า หกสิบ โครงการมูลค่า สามแสนล้านบาท ซึ่งจะใช้มติคณะรัฐมนตรีเพื่อปลดล็อกการลงทุนให้เร็วขึ้น โครงการช่วย เอส เอ็ม อี ผ่านกองทุนเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพโรงงานและลดต้นทุน โครงการ Reskill Upskill แรงงาน เพื่อสร้างบุคลากรทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ New S-Curve โดยมีเป้าหมายพัฒนาทักษะให้กับ หนึ่งแสน คน การลดค่าครองชีพและการลงทุนเพื่ออนาคต นอกจากนี้ยังมีการลดค่าครองชีพและการลงทุนเพื่ออนาคตต่างๆ เช่น การลดค่ารถไฟฟ้า มีแพ็กเกจลดค่าโดยขยายมาตรการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย และมีโครงการรถไฟฟ้าเหมาจ่าย สี่สิบ บาทตลอดวัน เพื่อลดค่ารถไฟฟ้าให้กับประชาชน การลดค่าทางด่วน จะลดค่าทางด่วนในเมืองเหลือไม่เกิน ห้าสิบ บาท จากเดิม เก้าสิบ บาท เพื่อช่วยลดค่าครองชีพ การลดราคาพลังงาน กระทรวงพลังงานยังคงตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบสอง บาทต่อลิตร และตรึงราคาก๊าซ แอล พี จี ครัวเรือนที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม และค่าไฟฟ้างวดมกราคมเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะไม่เกิน สามจุดเก้าสี่ บาทต่อหน่วย เพื่อคุมค่าครองชีพในช่วงเศรษฐกิจเปราะบาง การดูแลชาวไร่อ้อย กระทรวงอุตสาหกรรมจะหาทางเพิ่มค่าอ้อยอีกประมาณตันละ สี่ร้อย บาท เพื่อสอดคล้องกับต้นทุนการปลูกอ้อย การดูแลสินค้าเกษตร กระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรมธงฟ้า หนึ่งพันสามร้อย ครั้งทั่วประเทศ และจัดธงเขียวลดราคาปุ๋ยเคมีและปัจจัยเกษตรช่วยเหลือเกษตรกร การดูแลข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กำหนดราคารับซื้อข้าวโพดสดราคา เจ็ดจุดศูนย์ห้า บาทต่อกิโลกรัม และข้าวโพดแห้งหน้าโรงงาน เก้าจุดแปดศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม การดูแลสินค้าเวชภัณฑ์ กล่าวว่าจะประหยัดค่าใช้จ่าย สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี และดูต้นทุนสินค้าเวชภัณฑ์เช่นผ้ากอซ สำลีแผ่นแปะแผลชุดตรวจ เอ ที เค ถุงมือยางและแผ่นรองซับ แล้วการท่องเที่ยวจะเป็นยังไง กระทรวงการท่องเที่ยวจะเตรียมเสนอโครงการ ทัวร์ไทยคนละครึ่ง โดยมีงบประมาณเหลือจากโครงการ เที่ยวไทยคนละครึ่ง ซึ่งเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากงบประมาณที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ยังมีโครงการ By International Free Thailand Domestic Flights ที่จะแจกตั๋วเครื่องบินไปกลับเส้นทางในประเทศฟรีแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินราคาปกติเข้าไทยจำนวน สองแสน คน และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics เพื่อติดตามผลเชิงนโยบายของรัฐบาลครอบคลุมการกระตุ้นเศรษฐกิจการกระจายรายได้และการวางรากฐานระบบเศรษฐกิจ ซึ่งจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเพื่อรับทราบ แต่ที่น่าสนใจคือการยุบสภาจะมีผลต่อการดำเนินการของรัฐบาลอย่างไร การยุบสภาจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินการของรัฐบาลหรือไม่ นี่คือปัญหาที่เราต้องติดตามและพิจารณาต่อไป